สวัสดีค่ะ อ้อมกุลปิยาที่ดินออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะพาไปชมที่ดินแปลงสวยๆนะคะ อยู่ที่ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีค่ะ มีขนาดเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 26 ตารางวา ราคาขายนะคะอยู่ที่ 850,000 บาทค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนน2ด้านนะคะ ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะ จะติดกับถนนลาดยางค่ะ เส้นบ้านหนองหินบ้านวังเขียวนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ จะติดกับถนนหินคุกนะคะ กว้าง 6 เมตร หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ 28 เมตร ส่วนความลึกนะคะ ก็อยู่ที่ 73 เมตรค่ะ ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะ ที่ติดกับถนนลาดยาง จะหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ส่วนภายในแปลงนะคะ ก็ล้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นรั้วคาวบอยค่ะ รั้วคาวบอยนะคะ จะได้ถึง2ด้านนะคะ จะได้ทั้งด้านหน้านะคะ ที่ติดกับถนนลาดยางค่ะ และด้านข้างนะคะ ที่ติดกับถนนหินคุกค่ะ ส่วนฝั่งที่ไม่ได้ติดกับถนนนะคะ จะล้อมรั้วเป็นรั้วลวดหนามนะคะ ขนาดมาตรฐาน 7 เส้นนะคะ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดง นส4จค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมเลยค่ะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้นะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ 129 เมตรค่ะ บรรยากาศดีนะคะ อากาศปลอดโปร่งค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวก การเดินทางค่ะ ห่างจากรีสอร์ททิมเบอร์แลนด์แอนด์ฟรุตนะคะ และโป่งยุบค่ะ เพียงแค่ 750 เมตร จากถนนทางหลวงแผ่นดินนะคะ หมายเลข 3087 ราชบุรีผาปกนะคะ ขับเข้ามาเพียงแค่ 4 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากปั๊มน้ำมันปตท.นะคะ 5.4 กิโลเมตร ห่างจากตลาดชัดป่าหวาย เซเว่น โลตัส ธนาคาร โรงพยาบาลสวนผึ้งนะคะ ก็เพียงแค่ 11 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากตัวเมืองราชบุรีนะคะ ก็เพียง 56 กิโลเมตร และขับรถมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ 140 กิโลเมตรค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนน2ด้านนะคะ อยู่ที่ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีค่ะ
มีขนาดเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 26 ตารางวาค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ 850,000 บาท สามารถติดต่อสอบถามหรือนัดดูที่ดินเข้ามาได้ที่เบอร์ 0845269981 หรือแอดไลน์ ID มาได้ที่ @sgr4126x ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับที่ดินออนไลน์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ